อันนี้พี่หอยล้อเดียวครับขอบคุณครับพี่ที่มาอุดหนุนกันครับตอนนี้พี่หอยเป็นลูกค้าประจำไปแล้วครับพี่หอย นะตอนนี้ได้ฉายาพี่หอยล้อเดียวไปแล้ว <laughs> นี่ครับร้านนายตูนก็จะมีกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มจักรยานนะครับแล้วก็กลุ่มล้อเดียวแบบนี้มากันบ่อยๆครับแวะเวียนกันมาครับสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกีแก่นนายตูนครับนี่จะมาให้ดูครับว่าโต๊ะหนึ่งเขาไม่ได้สั่งกันแค่ถ้วยเดียวถ้ามาแล้วรอช้ารอนาน คุณต้องเข้าใจทางร้านหน่อยนะครับนะ ว่าเราโต๊ะกันทีละถ้วยอย่างเงี้ยแบบเนี้ยจริงๆแล้วไม่ช้าเราก็ดูแม่ค้าทำก็ไม่ช้าเห็นไหม แต่บังเอิญว่าโต๊ะหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้สั่งกันแค่ถ้วยเดียวเดี๋ยวผมให้ดูบินเขาเพิ่งลุกกันไปเมื่อสักกี้นี่เอง นะ นี่ กี่ถ้วยเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8ถ้วย นะครับขนมด้วยนะเกี๊ยวกรอบด้วยอะไรด้วยเห็นไหมนี่ คือทั้งหมด8ถ้วยคือจริงๆแล้วไม่ช้าหรอกนะ แต่ว่าโต๊ะหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้สั่งถ้วยเดียว25 บาทครับน่ากินไหมนี่25 บาทครับ อยากกินอยากโดนตามมาครับที่วัดตโนดนะครับตำบลปะกังจังหวัดนนทบุรีครับผม แล้วก็นี่ครับลูกค้าสั่งนะทีเดียวเลยครับยำสามถ้วยเลยครับเล็กยำพิเศษ3ถ้วยนี่คือ35 บาทนะครับนี่35 บาทครับ
เมนูอยู่บนโต๊ะนะครับ
เนี่ยแล้วดูครับนี่คือมาโต๊ะนึงอ่ะถ้ารู้เขาเรียกอะไรนะรู้แก้วแล้วนะคือมาแบบนะเขาก็จะมากันแบบนี้นะ5 ชามเห็นไหม6 ชาม7 ชามเห็นไหมตอน นี่แหละนะครับเขาสั่งกันทีเดียวเวลาเขามาหน่อยเห็นไหมแล้วบอกว่าทางร้านช้าไม่ช้าหรอกครับไม่ต้องบ่นลอยลมครับนี่คือไม่ได้ช้าแต่ลูกค้ามาทีสั่งเห็นไหมเขาจะสั่งกันประมาณนี้ครับแต่ละโต๊ะไม่ได้สั่งถ้วยเดียวครับเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟกันครับ อย่างที่คุณเห็นว่าขั้นต่ำเนี่ยก็4-5แล้วเห็นไหมต่อโต๊ะขั้นต่ำนี่คือ4ถ้วยถึง5ถ้วยนะครับต่อ1โต๊ะแล้วคุณคิดดูดิว่าจะไม่นานได้ไงอ่ะใช่ไหมแล้วกว่าจะถึงคิวคุณเนี้ยอย่างบางทีลูกค้ามาเต็มเลยนะ เต็มทุกโต๊ะนะบางทีถึงขั้นยืนรอกันแล้วมาถามผมว่า รอนานไหมคุณดูสิครับถ้าลองคิดกันเล่นๆนะโต๊ะหนึ่งก็ประมาณ4-5บางโต๊ะนี่ก็อย่างเมื่อเช้านี้เห็นไหม8-9นะบางทีก็มี13 14 15นะ จะไม่ช้าได้ไงล่ะครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อนนะครับ นี่แล้วตอนนี้ก็ลากมาถึงบ่าย 2:48ครับกับวันที่ฝนตกพรำๆนะครับวันนี้แทบจะทั้งวันเลยขอบคุณลูกค้าที่แวะเวียนมาอุดหนุนนะครับแหมไม่ทิ้งกันไปไหนเลยนะ เดี๋ยวไปดูกับป้ายหน้าร้านนะครับบ๊ายบาย